สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำตัวป่วนประจำเกม ROV กัน ที่ทำให้ฮีโร่ทุกตัวต้องปวดหัว ยิ่งถ้าผู้เล่นมีสเต็ปเล่นดีๆแล้วก็สามารถ kill ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ทั้งๆที่ยังไม่ถึงเลเวลที่ 4 เลย เพราะระยะการยิงที่ไกลและความว่องไวสามารถกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยล่ะ แม้แต่ยอนหรือแวนที่ว่าดันป้อมเก่งๆแน่ๆนะถ้าเจอกับนางแล้วก็ คงต้องถูกกดดันให้กลับมายืนอยู่ที่ป้อมของตัวเองเลยล่ะ ป่วนจริงๆนะฮีโร่ตัวเนี้ย เดาออกกันไหมว่าคือตัวอะไร one two three ใช่แล้วนางก็คือไวโอเลตนั่นเอง ไวโอเลตเป็นฮีโร่ในตำแหน่ง carry ที่ใช้การโจมตีด้วยการยิงระยะไกล มีความโดดเด่นในเรื่องของความว่องไวและการฟาร์มเป็นอย่างมาก แต่มีพลังชีวิตที่ต่ำ ส่วนชีวประวัติของไวโอเลตนะทุกคน ไวโอเลตเกิดในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งแถวชายแดนสหพันธรัฐ และถูกฝากเลี้ยงไว้กับบ้านของผู้เป็นน้าตั้งแต่สมัยเด็กๆ โอ้โห น่าสงสาร แต่ความสัมพันธ์ของเธอกับที่นั่นแย่พอสมควร ทำให้ไวโอเลตต้องออกมาเร่ร่อนตามท้องถนนตั้งแต่อายุ 10 ปี โอ้แม่เจ้า ใครสร้างเรื่องขึ้นมาเนาะทำให้เธอถูกคัดเลือกจากครูฝึกของโรงเรียนทหาร และได้รับการอนุมัติพิเศษเพื่อเข้าศึกษาด้วยอายุที่เด็กที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียน นางก็ได้ สิ่งดีๆ ไวโอเลตเป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นหญิงสาวผู้มีพรสวรรค์ด้านยิงปืนที่มีอารมณ์ดีและห้าวหาญจึงทำให้เธอเป็นบุคคลที่โด่งดังและมีชื่อเสียง อ๋อ ในความที่แบบ dark มันก็ยังมีไว้เกิดขึ้นในชีวิตของนางอยู่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูภาพรวมของ skill ของนางแล้วกันนะคะทุกคน สำหรับตัวนี้นะคะ Reload เนี่ยจะใช้ในการโจมตีปกติ แต่จะลด cooldown ของ Tactical Fire ลง 0.5 วินาทีนะทุกคน ส่วน Tactical Fire เนี่ยจะทำให้กลิ้งไปยังทิศทางที่เลือกหลังจากนั้นก็โจมตีครั้งต่อไปจะโจมตีได้ไกลขึ้นและรุนแรงยิ่งขึ้น ส่วนตัวนี้เนี่ย Fire in the Hole เนี่ยเขาจะขว้างระเบิดไปยังพื้นที่ที่เลือกสร้างความเสียหายทางกายภาพพร้อมทั้ง slow ศัตรูด้วยนะ ส่วนตัวนี้ Amazing มาก Kinetic Round นะคะ เป็นเครื่องยิงจรวดโจมตีศัตรูเป็นในทิศทางด้านหน้า สร้างความเสียหายทางกายภาพและการกระจายไปโดนศัตรูตัวถัดไปที่อยู่ในระยะอีกด้วยนะ ตัวนี้ใครแบบว่า เล่นแล้วแบบจะติดใจมากเพราะนาง เป็นการโจมตีระยะไกลที่แบบสุดยอดอะ ลองเล่นดูลองเล่นดู